ขนมจีน ส่งซิงเกิลใหม่ ทำใจเก่ง ได้ เติร์ดเบนซ์ร่วมโปรดิวซ์หยิบมุมมองที่ไม่มีใครเคยเล่ามาก่อน ขนมจีนหรือขนมจีนกุลมาศสารศาสตร์ศิลปินหญิงจากค่าย เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ Entertainment ส่งเพลงใหม่ ทำใจเก่ง Great with Goodbye เป็นเพลง Alternative Pop Rock ตามสไตล์ของขนมจีนที่เธอใช้โทนเสียงและวิธีการเล่าเรื่องแบบเข้มแข็ง ดุดันให้ความรู้สึกชัดเจน ออกมาในทุกๆคำร้องบอกเล่าผ่านมุมมองของคนที่ถูกนอกใจจากคนรักส่งไปถึง มือที่สาม พร้อมได้สองโปรดิวเซอร์คนเก่งเติร์ดทิลลี่เบิร์ดและเบนซ์วรเชษฐ์มา ร่วมสร้างกับลูกพีชระพีพร เราก็จะได้ยินซุ้มเสียงใหม่ๆ ในวิธีการร้องใหม่ๆ จากขนมจีนในแบบที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ทั้งมีความเท่ไพเราะและสวยงามในเวลาเดียวกัน ส่วนมิวสิกวิดีโอได้ทีมวันวันโปรดักชั่นมาร่วมถ่ายทอดเรื่องราวเพื่อร่วมค้นหาความจริงของความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคน ซึ่งขนมจีนเล่น เอ็ม วี ด้วยตัวเอง และยังได้นักแสดงหนุ่มฮอตมิวสุภสิทธิ์ โดยเล่าเรื่องของคู่รักที่อิ่มตัวในความสัมพันธ์แต่ยังต้องทนคบกันเพื่อเหตุผลบางอย่าง และทั้งคู่ก็ฝาก การแสดงที่น่าสนใจไว้ที่เรียบง่าย ลุ่มลึกแต่เต็มไปด้วยอารมณ์ที่อยากชวนทุกคนชม และมาร่วมค้นหาเหตุผลที่แท้จริงที่คู่รักคู่นี้ต้องพังทลาย สามารถติดตามฟังเพลง ทำใจเก่ง Great with Goodbye ได้แล้ววันนี้ทุก Music Streaming Application และรับชมมิวสิกวิดีโอได้ทาง YouTube เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช วอช วี เท่ากับ แซด จัตินโทรดีคิว.